รับจำนำข้าวแบบ จี ทู จี มีข่าวแจ้งมาจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงนะครับได้ทำการเผยแพร่คำสั่งคณะกรรมการธุรกรรมที่ยอยักษ์ ห้าสิบสองทับสองห้าหกศูนย์ เรื่องการอายัดทรัพย์สินเกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวเพิ่มเติม รายบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐและนายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือว่าเสี่ยเปียงผู้ก่อตั้งบริษัทสยามอินดิก้า ทั้งนี้เมื่อต้นสัปดาห์นะครับปปงระบุว่าได้ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของกลุ่มเอกชนซึ่งเป็นจำเลยนะครับในคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า สองสิบห้าทับสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยได้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินและขอให้ศาลสั่งยึดทรัพย์สินรวมทั้งปปงได้อายัดเอาไว้ก่อนส่งศาลซึ่งมีทั้งที่ดินห้องชุดและเงินฝากธนาคารรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยหก รายการมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม ล้านบาทนะครับล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับปปงสั่งอายัดทรัพย์สี่เอกชนที่เกี่ยวข้องและก็หนึ่งบุคคลวงเงินโอ้โหหกร้อยแปดสิบเจ็ดล้านพร้อมดอกผลโดยส่วนใหญ่เป็นโฉนดที่ดินในอำเภอบางบานอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองมากกว่าสามร้อยฉบับบัญชีเงินฝากหน่วยลงทุนในกองทุนต่างๆเป็นต้น สำหรับบริษัทเอกชนทั้งสี่รายก็มีรายชื่อดังที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะฮะเดี๋ยวขึ้น ซี จี เข้ามาเลย นะครับ มีรายชื่ออยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่บริษัทอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นอกจากนี้ในส่วนทรัพย์สินของนายสรวิทย์จันทร์สกุลพรที่ถูกอายัดนอกจากเงินงบบัญชีและก็หน่วยลงทุนกว่าสามสิบล้านบาทยังรวมถึงห้องชุดสองแห่งก็คือเมโทรจอมเทียนคอนโดเทลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมูลค่าสิบหกล้านบาทส่วนรายชื่อเจ้าของทรัพย์สินที่ถูกปปงออกคำสั่งอายัดไว้ล่าสุดก็ประกอบไปด้วยนายอภิชาตินางกิ่งแก้วนางสาวธัญพรนางสาวสุนีนายทะณทัศน์บริษัทสยามอินดิก้าบริษัทศิลาลัยชื่อใหม่ว่าบริษัทกีทาพร็อพเพอร์ตี้จำกัดนางสาวสิริกัญญาและล่าสุดอีกสี่คนรวมถึงนายสรวิทย์ด้วยดูจากนามสกุลเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับจันสกุลพรกันเป็นแถบ นะครับก็ครอบครัวเดียวกันรวยกันเป็นล่ำเป็นสันจะถูกตามยึดแล้วก็ตามอายัดให้สิ้นซาก นี่ฮะ รวมทั้งสิ้นล็อตล่าสุด มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท นะครับ นี่ฮะ เราจะพักกันก่อนสักครู่เดียวนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับคุณสนธิญาณชื่นฤทัยธรรมครับ